กินมื้อเช้ากันค่ะเพื่อนๆ มื้อเช้าวันนี้รู้สึกอยากกินข้าวขาหมูในตำนาน ตั้งแต่กินข้าวขาหมูมาขอยกให้ร้านนี้เป็นร้านคือที่สุดในดวงใจของเรามากๆ ร้านข้าวมันไก่ข้าวขาหมูในบุญค่ะเพื่อนๆ คือกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะ จะบอกว่าอร่อยทั้งข้าวขาหมูข้าวมันไก่เลย สำหรับเรานะทั้งข้าวขาหมูข้าวมันไก่คือยกให้เป็นที่สุดของที่สุดมากๆเลยอะ เป็นร้านที่แบบไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ต้องกลับมากินข้าวขาหมูที่นี่อะสำหรับเรานะ ข้าวขาหมูคือขาหมูนุ่มละมุนมาก คือชอบตรงหนังมากๆอะหนังคือแบบนุ่มมากอะสำหรับข้าวมันไก่นะ คือไก่ก็นุ่มมาก แล้วที่สำคัญที่เด็ดคือน้ำจิ้ม คือเราชอบน้ำจิ้มของร้านในบุญมากๆเลยอะยกให้เป็นร้านแบบระดับตำนานของเราเลย ที่แบบจะกินซ้ำไปเรื่อยๆเลย